ทราบครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่
เรื่องชื่อ
เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไรครับ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง จากท้องเรื่องอรัญญาสะอื้น
คุณโจรร้ายใจเฮ้ย
เฮ้ย
ขอโทษทีเสียงดังไปหน่อย ไอ้นี่ก็ล้อใหญ่ ล้อเพื่อนตก ขุนโจรร้ายใจอักเสบ เมื่อคืนถูกน้ำตำเล็บ หมอบอกต้องเย็บกันไม่ยัง ก็หมอจะเย็บได้ยังไง ก็ฉันไม่ให้หมอเย็บ
ผมมีทิฐิจิปาถะปนไปทั่วประเทศไทย ผมมีทิฐิจิปาถะปนไปทั่วประเทศไทย ปนแล้วไม่ดับตำรวจก็จับไม่ได้ปนแล้วก็ดับตำรวจก็จับไม่ได้ปนแล้วก็หายล่องหน ถ้าปนสำเร็จเสร็จวันนี้ ถ้าปนสำเร็จเสร็จวันนี้ จะหาโคโยตี แก้บน คุณโจรใหญ่ใจกล้า เพิ่งเกิดมา เพื่อบน ชอบไล่ล่าฆ่าคน ผมเดี๋ยวบน เขาด่า ขอกูก้องร้องตะโกนว่าฉันเป็นโจรนะจ๊ะนะจ๊ะ
อีกสิบปีโลกจะแตก พวกเราต้องแยกกันไปตาย ทั้งคนดูหรือก็ตายแต่หนูไม่ตายนะแม่เอ๋ย โลกจะแตกอีกสิบปี เสียดายกะหรี่จังเลย อาชีพปล้นผมคนโปรด ถ้าชอบสายโหดจัดให้ เดินตามพี่เต๋าเขาไป เดี๋ยวพี่ก็จะให้ขนม ถ้าได้เงิน ไม่เห็น จะขอไปเล่นบ้านลม เคยให้รางวัลคืนนี้ ขอให้เป็นเศรษฐีทุกคนให้ร่ำรวยมากล้นกันทุกๆคนนะท่านคุณปื้มมาลองไม่ได้อะไร ก็นึกอยากได้เหมือนกัน ทุกคนที่อยากยกเสียงชายละเพียงมือสาวชกหล่อละหน้าเราอย่าว่ายังจ๋ายิงคนได้ที่รุ่นอาไปอายุจียายายา
โอ้โห คือ
พระเอกคนก็ ชุลโล
โก้ไงพระเอกคนโก้
ขอบ พระเอกคนก็ชื่อชอบคนผมขอขอบคุณนะครับ ผมผมยังขาดแคลน
แคนแฟนครับ
แฟนคลับ หากคุณต้อนรับจากไรสำหรับเวลาที่มาการุณผมขอขอบคุณ โลกี่วะ
เออร้องทีหวะงอมแงมงอมแงมไม่ได้เรื่องเลย
อ้าวเขาเรียกรางวัลใครหน้าเวทีเนี่ยหนูหน้าเวที
จ้า
โล
เออโลโลโลไปก่อน
โลโล
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โลโล
เออ
ลองไม้ก่อนลอง
อ้าวไปเอารางวัลก่อน
โล
ลองไม้ก่อน
หน้าเวทีใกล้รางวัลเร็วดูหน้าเวทีก่อน
ขอบคุณครับ
เขาเรียกแล้วไอ้หนูเขาให้รางวัลหน้าเวทีแล้วนะเออขอขอ
ลง <laughs> ลงมาขอบคุณครับ
ไม้ที่
ขอบคุณนะครับขอบคุณลงมา
ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับทางด้านกำลังใจนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
มอบให้กับน้องๆและวันนี้วันเกิดดาวตลกน้องเต๋านะครับนี่ขอบคุณสำหรับทางด้านแฟนคลับนะครับที่มอบรางวัลให้นะครับขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับพี่น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเวลากันสักนิด
ขอบคุณครับผมขอบคุณป้าจำเรียงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ขอเวลากันนิดหนึ่งนะครับ
คุณปาดคุณปาดทางนี้ด้วยนะลูกขอบคุณครับขอบคุณครับเจ๊
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอขอขอบคุณครับเอ้ยตังตังจะปิวตังจะปิว
อ่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอเวลากันสักพักหนึ่งครับ
ขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณนะครับ โอ้โห ขอลากันสักนิดครับสำหรับทางด้านแฟนคลับนะครับที่
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับ
เป็นกำลังใจนะครับ วันนี้วันเกิดดาวตลกน้องเต๋านะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับ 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 ครับผม
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อืม ขอบคุณครับ เอาพวกเราลงมาอยู่ข้างล่างเร็ว ตั้งแถว ตั้งแถว ตั้งแถวตั้งแถว
ได้แล้วครับพี่ตั้งแถวครับน้องๆ
เออ อ่า อ่าใครยังไม่ได้อ้าว
ใครยังไม่ได้ เกิน
ขอบคุณนะครับ
ฮะ นั่งสิ ไม่นั่งลงไปละ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับ ใครก่อนก็ได้ครับ รับเหมือนกันหมดครับ รับทุก ขอบคุณครับผม
มอบเป็นวันเกิดให้น้องเต๋าเดี๋ยวน้องเต๋าก็จะทำบุญทอดพระป่า
ไม่มีอะไรมองเฉย
อ๋อไม่ได้ว่าอะไร
พี่
ฮะ
หนักไหมไปแบ่งให้หนูก็ได้นะ
เออไม่เป็นไรหรอกกูแบกรับพวกมึงกูก็หนักเหมือนกัน กูหนักเลยแหละบอกเลย เอาละ
ครับพี่
ทุกคนในนี้มีเอชื่อว่าอะไรมั่ง
คุณโจรโนเกียครับพี่
คุณโจร
คุณโจรกูเกิล
คุณโจรโน้ตบุ๊ก คุณโจรคนโปรด คุณโจรคุณปื้มครับ คุณอู คุณบาท คุณโจรโชกุน
อ่า ขุนโจรโชกุน ตอนนี้ ในกลุ่มโจรของเรามีกี่คน นับ ไม่จออยู่ที่ใครคนนั้นนับ นับ
หนึ่ง
โอ้นับให้มันเข้มแข็งเลยสิหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เอาใหม่นับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
เฮ้ย แบ่งคนอื่นนับบ้างสิเอาไม้มามีขอไม้หน่อย นับทีละคนสิทีละคนนับให้มันแข็งแรงตะโกนด้วยนะนับ
หนึ่งสอง
สามสี่ห้า หก เจ็ด
อ่า ไม้จออยู่ที่ใครคนนั้นนับ คนนั้นพูด นับเป็นภาษาอังกฤษ
One two three
Four five six seven
แน่ มีความรู้กันหรือเปล่าฮะภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ต้องรู้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะมาเป็นโจรแล้วเราจะหากินทางนี้ตลอดเราต้องมีความรู้อย่างภาษาอังกฤษเนี่ยพอได้ไหม
ได้ครับพี่
ได้ใช่ไหมอ่าอย่างหน้าต่างเนี่ยอะไร
Window ครับพี่
หน้าต่าง window และประตูอะ
Door ครับ
ประตูใหญ่
Big door
ประตูเล็ก
Small door
ประตูหนีบ
เจ็บ door
ไปทางสัตว์บ้าง สัตว์นี่เสือนี่อะไร
Tiger
เสือ tiger ม้าลาย
Zebra
ม้าลาย zebra อย่างมด
Ant มด
ตัวเงินตัวทอง
เอาซะยากเลยเหี้ย
โทษโทษโทษที ได้ไหม ภาษาอังกฤษได้ไหมอย่างหัวนี่อะไร
หัว เฮด
หู
อา เอีย
ตา
มาอาย
แล้วปากอ่ะ
เมา
เออปากเมาและลิ้นน่ะ
แอ
เออ เออของอาหารทั้งนั้น <laughs> เอางี้นะทุกคน จังหวัด ที่มีสอเสือนำหน้าเริ่มจากนี่ก่อนสระบุรี ต้องมีรอเรือด้วยใครมีรอเรือก็ต้องมีรอเรือกล้ำรู้ไหมกระดกลิ้นด้วย สระบุรี
สริง
สิงไหนเล่า สิงไม่มีรอเรือ สิงอะไร
สิงห์บุรีครับ
อ๋อสิงห์บุรี
สระแก้วบุรี
สระแก้วสระแก้วไม่มีบุรี เออเฮอ อ่าจังหวัดที่มีสามพยางค์มั่งเปลี่ยนเป็นจังหวัดที่มีสามพยางค์ของเราอะไร
พัทลุง
อ๋อ พัทลุงได้ของเราอะ
พัทยา
พัทยาไม่ใช่จังหวัด
อีกห้าสิบปีมันจะเป็นจังหวัดแต่เต๋าอยู่ไม่ถึงหรอก
เออดีเว้ย <laughs> แช่งกูแม่งไปเลยอันนี้พัทยาและของเราอ่ะ
พระนมเปญ
อันนั้นมันเขมรแล้ว และของเราอ่ะ กทม <laughs> และของเรา บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เออบุรีรัมย์ จังหวัดที่มีสองพยางค์ สองพยางค์สองพยางค์นะ
ระนอง และยอง
เชียงใหม่ เชียงราย ขอนแก่น เฉา กรุงเทพ
เออ <laughs> โอ้เหนื่อยนะเห็นแบบนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เอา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 ทุกคน เดี๋ยวจะร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังในวันนี้นะร้องเพลง คาถามหานิยมของยอดรักสลักใจ ทุกคนร้องได้ไหม
ร้องได้ครับพี่
จะเริ่มนี่ก่อนเลยโอมจะเป่าคาถามหาระรวย
โดนหัวใจคนสวย
ให้มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเพ อังหิวโรงพยาบาล
แล้วไปอยู่ทำไมโรงพยาบาลเรา
ไม่คุยคุย
ทุกคนพร้อมไหมจะออกปล้น
พร้อมครับพี่
อะไรนะ
เอาเอาไว้ให้หน่อย
ทุกคนพร้อมไหม ทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วไปเกิดเป็นโจรมันต้องปล้นต้องจี้บ่มีสมบัติผู้ดีบ่มีการศึกษาปล้นวัวปล้นควายของชาวไร่ชาวนาเราปล้นเอามาเป็นของตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นโจร
จึงต้องปล้นเขาแดก
ไป